คีรีเลย จมูกคอยอ่ะ จะไปเก็บใบยะนางก่อน โอ้ยโอ้ย ต้องปิดนะครับเพื่อนๆก็ปิดไว้ก็จะไปเก็บใบยะนาง ไป ไปเก็บใบยะนางกันเนาะ ไม่ใช่ดอกหมอนนะ เก็บแป๊บเดียวดอกใบยะนาง เนาะได้หน่อไม้แล้วนะ บาดผมขาวดีขนาดเลยว่ะ ไปไปไปเก็บยะนางกัน ไปเก็บใบยะนางนะคะ มันต้องใส่หมวกด้วยเนาะอุ้มกันเนาะมันร้อนว่ะ ต้องก่อไฟ นี่ไม่ขีดอยู่นี่ได้นะไฟแช็กอยู่นี่ จะหาไฟแช็กให้เขาก่อน หายากอีกไฟแช็กก็ได้ ไฟแช็กไฟแช็กเดี๋ยวกันจะไปเก็บใบยะนาง ไฟแช็กไว้ตรงไหนวะ ไฟแช็กไฟแช็ก มา อย่าว่ายังสั่นได้ล่ะ เดี๋ยวก็ใส่อยู่ได้เมื่อเช้าเนี่ย นี่อยู่นี่เอา เอาไปเช็ค เก็บใบยะนางก่อน มามือยองยองเอา ตำเขาจะบ่ได้ดอกเบิ่งทรง จะหาหมวกก่อนเด้อฮ้อนบ่ <laughs> ไปเก็บใบยะนางก่อนสวัสดีจ้า เก็บใบยะนางก่อน ไปเก็บใบยะนางกัน
เก็บยานะ
ไปเก็บใบยะนาง เอาอันนี้มาวางนี่ก่อน วางก่อนไปเก็บใบยะนางกันเขาเขาฟันเรียบร้อยแล้ว
แห้งตายหมดแล้วก็ยานาง
ทีนี้ เขาจะต้มเลยตัวน่ะ กินข้าวยังได้ไปวัดยังน่ะ เอาไปไปมาแล้วเด้เนี่ยแล้วก็เอไปเลือกตั้งยัง
ยังไม่ได้อะไรเลย
<laughs> แสดงว่ามึงตื่นมาเนี่ย
ตื่นนานแล้วแต่ไม่ไปไหน
ด้านจมูกดำเลย <laughs> มันดำ
เมื่อคืนท้องเสีย
เป็นยังอะกินของ
ไปลำไส้อะไรไม่ค่อยดี ไปหลายคนอยู่จังน้อยเดียวน้อยเดียว อืมแล้วก็อัน
ยังดีมันยังได้ลอง
เออ ได้อยู่แล้วก็อัน
เพราะว่ามือหยองหยองเขาต่ำโคกมันต่ำบ่คือว่ะ โคกมันหน่อยพวก
นายกได้เลย
สงสัยจะหม้อใหญ่จริงๆอ่ะ
นายกสามร้อย
เบอร์อย่าง
เท่ากันสามสามเบอร์เอ้ยเบอร์ไผ่นะ อีน้องได้สองร้อย บนดอยก็ บนดอยก็ไผ่ก็ก็บานุได้สามร้อยคนละสามร้อย
มือยองๆเนาะ
ได้ ได้สองคน แล้วนายกเป็นคนได้เบอร์บ้าวเป็นคนนะ
หาเจอ
มันว้าวนะ
หาเจอร้อยเดียวนะจ๊ะ
ได้สองเบอร์เอาสองเบอร์
อยากอยากอะไรเนาะ
จะได้หน่อยเนาะ
ไปเรียกมันมองเรียกไปเรียก
นี่เขียงที่นี่เขาไม่ขายไหม
เสียง
เขียงเขียงแบบไอ้นั่นที่แบบทนทานอ่ะ
หนี
อะไรวะ
ไม่มีตามตามรถเนี่ยตามที่มันขายมีดอ่ะ
โอ้ยมันแตกไอ้พวกมะขามพวกเนี้ยมันในนั้นไม่ค่อยทนอ่ะ พอจะฟังก็ว่าอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
ยิ่งแถวนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่ของไอ้นั่นไอ้ปะตักบ้านปากท้องมันอยู่ตรงดี
มันทนดิ พอมันทนเดียไอ้อย่างไม่รู้อ่ะ
เสียง
เขียงไอ้ต้นอย่างเนาะที่เขาแกว่า
ของบะซักก็ไม่บดีแหละ มันตัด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 อย่างเดียวมันเปลี่ยนไปอย่างสักอย่าง แต่ก่อนนั่นซื้อตีรถมานั่นเป็นไม่ดูเออนั่นเหมาะอยู่
ไม่อย่างไม่รู้แต่ว่า
ไม่ดูเดี๋ยวนี้มาขายโดยมีดเนี่ย
แต่ว่ามันทนทนเดีย
ขายใช้ได้
เพื่อได้มาบ่ได้
ลูกบ้านมาเนี่ยแต่ว่าตอนแรกก็จะไปอันเลือกตั้งนะแต่ยังไปเดียว บะยังยังได้สักบาทก็บะยังมันบ่ได้อยู่บ้านมันบ่มีข้อมูลเขา เขา
มันไม่ซื้อตัวของพวกเนี้ย
เออถ้าภาษารถมันก็ยังดีแต่ยังบะยังนี่มัน
มาเดี๋ยวหยองหยองกัน หยองยานางกันได้เนี่ย
มันก็บ่มามันก็บ่ได้ละจำก็จำละ
มาหยองหยองกันเนาะ หยองหยองหยองน้ำกันกันหันกันก็
ไม่ล้างก่อนนะ
ล้างเราได้ล่ะ
ไม่ก็เอามือจุ่มไปแล้วอ่ะล้างมือไปแล้วทิ้งก่อน เมื่อกี้ถ้าไม่บอกจะได้เอาเครื่องปั่นมา เอาไปปั่นมาเดี๋ยวไปบ้านดีกว่าเดี๋ยวมาเออนั่น ที่ข้างเนี้ย
โอ้ยก็บอกแก ฉันจะไปตัก
ต้องไปล้างอีกรอบนะ
อืม
ต้องมาจำไม่ได้
เดี๋ยวที่ปันมาก็ไปซื้อหมู
แต่สองอาทิตย์
ไปยังปัน
มาขยำขยำโอ้อะไรจะเสร็จ
นี่
เอาไปปั่น
ไปปั่นนี่หยาก็ไปปั่นบ้านด้วยกับไปต้มบ้านนู่น ไม่ได้ต้มนี่หรอก
โอ้มันก็ต้มเตี้ยต้มต้ม
เอา โอ้นึกว่าแต่ต้มอยู่นี่
ต้มแล้ว
โอ้นึกว่าต้มอยู่ที่
มันต้องว่านี้อย่างยากมันกว่าเลย
เอา ไปเจียว นี่ก็ต้มเลยนะหมอเขาก็มา
เอามาไปต้มไปต้ม
ฮะ มาต้ม
นา
โอ้ใบนั่นเนาะใบเตยนะ
ที่บ้านเขาปลูกปลูกไปหลายเที่ยวแล้วปลูกตาลปลูกนอแม่
ต้องหาถุงใส่ด้วยนี่ มาเนาะ มาถอดเสื้อเลยอ่ะ เสื้อนี่เสื้องามนี่ใส่ถูก ใจขึ้นใจ
เน็ตบักเข้าอ่ะไปหาป่ออย่างของมันนะ
ดูเครือข่ายดิ เครือข่ายมันน่ะ ก็ก็ หน่อไม้เผาหน่อไม้ เบิ่งที่มีบะขามมันมีบ่เนี่ย ไม่หมดแล้วบ่บะขามน่ะ จะเบิ่งบะขามดิ
ถามอะไร
บะขามนั่นแล้ว บะขามนี่แล้ว โอ้นี่โอ้นี่ตัวใหญ่เลยนี่
มันจะมีอะไรมาถามตอนนี้
บะขามแก่ดิ ถ้าบะขามแก่ก็ไม่อยากกินหรอกมันนะ ก็จะไปเบิ่งลิ้นจีแล้วโอ้โหมะม่วงอย่างเพิ่นเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
มะม่วงอย่างเนี่ย สำเสนเหรอ
ฮะ
มะม่วงอย่างเขาเนี่ย โอ้ กล้วยกล้วยน่ะ อย่าลืมกล้วยด้วยน่ะ
แก่แล้วนะ
ไม่แก่มันไม่แก่ ด้วยนี่นะ
ยังบ่แก่ เพิ่นว่ายังบ่แก่ มัน ลูกคือใหญ่แท้
นี่มีแต่มะม่วง
อืมบักม่วงอิหยังวะเนี่ย
มะม่วงอะไรอะมะม่วงงา
โอ้ กิน
ม่วงงา
กินแท้ๆเลยบักม่วงน่ะเอาไปคนละลูกด้วยน่ะบักม่วง <laughs>
อ่า ท้อง
เอ๊ะ ได้กินบ้าไม่ก็ละหน่วยอะนะ ไปเพ้นลูกนึง มันต้นอย่างละต้นสมหรือมั้งเนี่ยเนาะ ถ้าขายไปก็จะบ่ได้มากินดอกเนาะ
เมื่อไหร่ก็ได้ขาย
<laughs> นี่นี่ลูกอันเนี้ยเนี่ย
ไม่ได้ขาย
เนี่ยลูกลูกมะปรางเนี่ยมันแซ่บนะเนี่ยมะปรางเนี่ย ปางน้อยเนี่ยมันแซ่บนะเนี่ย หวานหวานน่ะ
เจ้าตัวใดนี่เจ้าตัวใดแต่เดี๋ยวอันถ้าบานั่นมาจะถาม ตีมันมาถามคนใช่ไหม
นี่มะขาม
เมียมันอยู่นอกคนดูมันมันมัน
โอ้นี่เริ่มออกแล้วนี่ลองกองเริ่มออกแล้ว
เมียมันเป็นเล้าอันเวียงจันทน์
นี่ ลองกองเริ่มแล้วเริ่มมีแล้วนี่
ที่
ออกแล้ว บางทีมันดกบ่ ปีที่แล้วมันดกดกนี่ บางทีมันดก
มันว่า
แต่ปีนี้ไม่ได้โรยยาม
มันว่ามันมันเบาแหละมันจะชอบ หลายๆที่แล้วมันว่าของอีกวันนั้นมันจะถาม ของอันที่เดียว มันบ่เบิ่ง มันว่า
มะขามที่เขาเน้นแช่อิ่ม
เป็นน้ำท่วม อยู่ป้าผมไม่รู้พี่ มันเนี่ยมันก็ได้ของเปิ่นทั้งน้อยเดียวนะ ผมได้จะอุทิศข้ามไม่น้อยเดียวนี่นะ แล้วเมียมันอยู่ เมียมันรักเอาหมูเดียว
โอ้ยเต็มหมดเลย
เออ
<laughs> ติดกางเกงเสือหมดเลย <laughs>
มันซื้อตีสันซ้ายซื้อตีอันซุกโต๊ะแล้วมันส่งไปทางน้ำท่วม
นั่นน่ะจะอมเนี่ยจะอมบ้าว่ะจะอมยงยงยงโยเนาะ ก็ว่าฟันลงมา ดึงลงมาน่ะ
ผมม่วง น้อยน้อยน้อยก็เห็นว่ามันว่ามัน
โคตรมันแก่แล้ว
โอ้โหเยอะแยะเลยวะเต็มกางเกงเลย เสียดายห้องน้ำเนาะ ทำเยอะแยะเลยโอ้ ห้องน้ำ เอาบักนาวบักนาว
เข้าปลาเข้าโคห่อนตาย
บอกบักนาวไปกินเนี่ย ไปยัง นาวเนี่ย มันคือลูกน้อยแต่ โอ้ยมันยังบ่เนี่ยเลยมันลูกน้อยเกินไป
มันหลุดน้อยอะไรนั่นก่อน
มันพันน้อย
น้อยจะกำมาอยู่
มันพันน้อยแหละเนาะ พัน
น้ำ
บาด กล้วยมันนี่ละตัวเนี่ยมันอ่อนบ่ นี่มีสองหวีแล้วเนี่ย ทอดกล้วยฉาบนะก็จะดีนะ นี่เงาะเงาะก็เริ่มจะออกแล้ว โอ้ยมันติดกางเกงข่อยด้วยนี่ นี่เขาน้ำไม้ตรงนี้ไง ตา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  เอาบักพร้าวอย่างมันก็หล่นจะปุ๊ตรงเนี้ย โอ้ เขามีงาน ยุงมาแล้วยุงมาแล้ว พร้าวเนี่ย โคตรดกเลยเนี่ย อืมยุงเด้อเพิ่น ยุงกัดข่อยแล้วข่อยไปแล้ว เขานี่เขาเผาหน่อไม้กันคนทางเหนือเขาก็เขาย่องย่องย่องใบยะนางเด้อ มะม่วงอย่างแบบเนี่ย สมัยก่อนเขาปลูกแบบนั้นเนาะบักม่วงเนาะ
เดี๋ยวก็ไปซื้อเดี๋ยวก็ไปซื้อของซื้อไปอยู่
เห็นปะ อืมนั่น
จะเล่าขวัญลูกเขยอยู่ คุยจะไปหาอยู่
เขานะเผาเผา เผาเผา
ถือถือถือเนี่ยอยู่เป็นลูกตัวเนี่ย
ไม่เขาชอบออกงาน เขาชอบไปงานไปหาเพื่อนหาฝูง เขาอยู่ยังไงเขาเงียบเหงาไง นี่ก็ก็ก็ โอ้มีงานวัดนั่น เต็มกางเกงข่อยเลยวะ เมื่อกี้ไปยืนตรงไหนแล้วมันก็เย็นดีวะ พอนะเห็นมันก็เผาเผาเสร็จแล้วเขาก็มาเคียนเคียนแล้วเขาก็ต้มใส่ยานางอืม แกอยู่เชียงใหม่แกได้ไปหาเพื่อนหานั่นไงเขามีเพื่อนเขาทำบุญเขายังนะ อยู่ดีมันเงียบ เงียบมันเหงา อืม อย่าง เดี๋ยวนี้เต็มเก่งว่ะ เต็มหมดเลย <laughs> เต็มหมดเลยวะ เต็มหมดเลย ที่บ้านเขาก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกเด้อเขาเผาจริงอยู่เขาไปนึ่งจ้ะ เขาไปนึ่งแล้วเขาก็ใส่ถุงไว้กินนานๆเออ
เออ
บางเจ้าก็เผาแล้วก็ไปต้มแต่ไม่เคยต้มใส่ยานางว่ะ เนี่ยเพิ่งมาเห็นอยู่นี่แหละต้มใส่ยานางเนี่ยแต่นางเขาเอาไว้แกง
ต้มใส่ย่านางแล้วมันคือมันจิ้มน้ำพริกได้
เออมันมันบ่นั่นนะ มันมีรสชาติเนาะ
เออมันอร่อยกว่ากัน
แต่ เออมันนัวมันนัว
มันอร่อยกว่ากันแล้วมันก็มันไอ้
เขาก็กินบ่เป็นหรอกเขาบ่กินเป็นเลย
ต้มย่านางมันไอ้นั่นด้วย
อืม
อะไรนะ
มันนัว
มันมันล้างไอ้ความขมของมันอ่ะ
เออมันนัวนะ
มันล้างพิษด้วยอ่ะ
นึกว่าเอ๊ะคือเอาน้ำทิ้งวะ คือบ่ไว้แกงเปล่าหรอกน้ำมันในนี่แล้วมันออกแปร่มๆนะ
ไอ้ไอ้ น้ำไอ้น้ำที่มันมีพิษปวดเข่าปวดขาอะไรน่ะต้มย่านางมันก็จะเบาขึ้นไง
อืม เป็นจังซั่นวะสิ
เออ
ไม่รู้ว่าที่บ้านไม่เคยทำนะ ได้แต่ต้มอย่างเดียวแหละบ่ต้มกับเผานี่ละ เผาแล้วก็ไปต้ม ธรรมดาเฮาเนี่ย สองน้ำ
ไปบ้านลูกก็เหมือนกันบ้านในอ้อยมันก็ก็
ต้มสองน้ำอ่ะ
ลูกมันก็ไม่เคยทำอะเนาะมันอยู่บ้านมันก็มันไม่มันไม่เคยรู้เรื่องอะ
เออ มาสำนีกันนะเพิ่น
พอไปก็ตัดหน่อไม้เผาทำลูกเขยบอกเออ